แคสเต็มวแล้วครับเออเดี๋ยวสิบ่อยผมได้ยืมเข้าแเป็นโปรที่ต้องอานโอพยพมาต่สายอีก ืออนี้เข้าม่านอนปลากันนะฮะนี่ยิงหากินอีกแล้วนี่อีกคู่นึงนี่เห็นกลางคืนจะเสียว่าบาังบดเด้อบแมนเด้อนี่เพิ่นมาหากินกลางคืน,นหรือในยาหนึ่งกับผู้ยิงหากินกลางคืน,นสินตรงจอดเหียนยังเชียแหละมันจังสิบบเปียกปะฉันปกติกับใส่เงาว็ดนี้อยู่แฟชัันลงน้ำเนาะนี่ นี่เฮากำลังตามผูหยิงหากินนะฮะไปจับกุ้งจับปูจับปลาเนี่ยนะฮะแม่ไล่นะฮะมาปลากับสิมิเท็กมานำทุบบกบก,กแต่ว่ามีเนี่ยมาใส่เพราะได้กินแรงกินง่ายไปจำกันบ่บ,ดบได้กับจำแจ้วกันได้กับได้ปลาไปเท่ยังกินกว่าแม่เวลาได้ปลาท็ดก้อน <Again. S 2> <Okay. S 1> หากินในลำห้วยเห็นไนะคะใส่เพ็กใสยยกกย่ยังเอาอยู่กับปลายังยังเข้าใจแ้วก,ก็ เลือกที่จะหาวิธีมาหากินนะฮะเตือนนม่งวยโอ้อันนี้เกียดหรือกบคะใส่เกลืออย่างนี้โมหินโจวใหญ่เนาะโอเคค่ะอันนั้นปลายอย่างนั้น เล้อะอะรอยากพูดให้ดูแแ really ่อสมงโชว์เบิ้งเซียนเซียโอ้โหนครับบมันบคือมนะเต็มบอลเลยอุ้ยสอถ่ายได้ิไหนจีขึ้นมาเลยปูหินปลาดุกปลาคอ โอ้ยซ้ำอิ่มกับเพิ่นกับไฮซ้ำนีแ่แหละสิไปเอาลายอย่างไอ้หน้อยพีเจ๊หัองเดียวประปกันเนูะนนี่ประ,ปประกั่งค,ครับมีแต่หม้อไอ้ไอ้โจโชว่ามีแต่ผักเหนือปลาช่อนภูเขาอะ่ะจะมีแถวภาคเหนือนะครับภาคเดียวเท่านั้นอ่ะสนโอ้โห <c oughs> จริง นี่นะคะกิจกรรมผู้ญิงหากินผู them, <ov> er ้ชายหากินอยู่น้ำกันนี่แตงโมมาเรียนรูปยิงปลาเป็นระบแตงโมเป็นอยู่แล้วต้อง้องมันทษ่นเหรอฮัมโทษนะ

อันนี้เวลาเอาลงไป,ปต้อง้นมันห่อรักการมันอืมตรงเห็ดแบบไหน นี่สิเป็นเมนูไหนคะมีสิบผอบโอ้โหมันให้รูปเปิดปุ๊บให้รูปเหรอ,อ,อโอ้ยกุ้งเต้นกุ้งเตงเ้นเลยมิหนูกลุ่มมินูก <ยะ S 2> ุ้งเต้นครับวันนี้เอ้ากินอยู่ต้าวมืออยู่หอยอยู่หาอยู่ข้าวมันชาแล้วก็คือข้าวมานอนปลาครับกินอาหารปลากุ้งเต้น่พ่อหน่มีหยังนี่ไอ้ต้มปลาครับนี่มีหยังนี่นิปิง้งปลาครับเออทั้งปิ้งทั้งต้มทั้งก้อยคทำหนี้ตัวอีสานเฮาเห็นบ่ เขาบูให้กินข้าวเหีบยบอ่แม่มเป็นยังเขาถือไว้ยังไรข้ามอืมยังให้กินขาน้ง่ายแต่ให้เอาออกจากหีบเืรืงนี้เน่ดึกเลยไหนผู้ข่าวผู้นีผู้ข่าวมาหนี่งเลข้าวตองแม็กอันนี่มันจะเท่ากันเ้วบกรึเปลยเบ้างรถนี่เนาะว้ยบ้างไม่เจ้ารลเนี่ เบียบเวอร์ก็กินเลยเด้อปูเด้อกินน้ำกันมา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 ขั้นหมดอิ่มเอาว่าจะก็ถามบอจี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 บอโอ้คนอยากจนมากินเข่าว่ามีเงินพระจันทร์ก็ขึ้นจะเสื่อมพุ่นโอ้ยกินเข่าท่ามกลางแสงจันทร์ยั่งเสพเนาะเสพทุกอย่างเลยแมนบอก